พี่บอกให้มึงนั่งไงนั่งไงนั่งไงมึงมองตาพี่เห็นตาพี่ไหมมึงจําพี่ได้ไหมเนี่ยแดกหาเล่าทีไรแล้วหาแต่เรื่องพี่บอกให้มึงนั่งกูนั่งตั้งนานแล้วมึงเยอกูชิลากเป็ดมึง บมได้เอาเป็ดไม่ต้มเนี่ยฮะเอาเป็ดไม่ต้มเนี่ยเป็ดธรรมชาติใส่แหละเป็ดของเองนี่แล้วเมื่อไปลักเอาบ่อบ่อหนามาตะหื้อันมา่ยังเลยนี่ไม่ต้มกินต้มกินน้มต้นบ่ออโอ้คือใจดีแท้เหมือนนี่แม่นแท้บ่เป็ดเจ้าแม่นแท้เป็ดของเองบ่ออ้เป็ดกูเสียหลายในส่วนนี้โอ้วขาขาขอบใตขอบใตเดี๋ยวเอาไปต้มเนาะให้เดือดแป้งโอ้ยยิ้งเขาดีนี่โอ้ยขาไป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 แซ่บลอดมือนนี่ ดเดี๋ยวเราจะเอาเอาเลือดเป็ดพี่นหน่อยนี่เขากดผสมน้ำครับน้ำป้าครับน้ำเปล่าน้ำซ,ซื่อๆนี่แหละน้ำธรรมดาเขาฉีดเ,เลือดแป้งเอาเลือดเป็ดแซ่บจมันนี่พี่น้องเลย บบยอยาาเองยมันงํามีพี่องเ้รายเตยพี่องเลยนี่ห้เดือดแป้งอีกแล้วสแซ่บมาอน,นิมาอน,นิเฮ็ดืเบิง้งสดๆดพร่องเลยมันสดๆมอน,นิผู้สาวท้าม้าเจ้าผู้สาวผู้สาวท้าเจ้า

ขึ premises, premises, anne, aro, ้นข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 นถ้าต้ <"iedzieć> ่มน <"lishing. S 2> <M> ังเครื the the ่องในมันพี่น้องเสศษเดือดแป้งต้มเครื่องในมันไปซอยวๆเศเดือดแป้งแซ่บมือนี่ปิ้งน้ำปิ้งน้ำเนาะตัวนี้น้าจะปีกต้มเครื่องเอือดแซ่บเลยกับปีกตัวนี้เัวนี้น่าจะป้งพี่น้องเลยน่าจิปิ้งตัวนี้ Sar-sar <clears throat> Sar-sar sure. บูหันนำกระเทียมนำอัไิไข่เนื้อเขานังกับมักอันนี้เครื่องในพี่น้องเครื่องในเป็ดมีตับมีสีมีนังเาสส้อยตอนน้อยเห็ดใส่เลือดแป้งสแซ่บมือนี้เดี๋ยวส้อยนี่ เครื่องในใส่เลือดแปง้งตอนเนี่ยหน่อยพี่นอ้องเห็นเลือดแปง้งแซ่บๆมันนี่นี่เห็นบ่ให้ซอยตอนเนี่ยหน่อยๆนี่หน่อยเห็น,หนเลือดแปง้งก้อนสักหนึ่งพี่นอ้องเอาหัวใส่ตัวใส่ก้อนสักหนึ่งก็พักแล้วก็ให้ช่วยใส่อีกเกที่สองตัวใส่เขากันนี่หนึ่งนี่พักมากแบบน,นี้นี่พี่น้องเขาใส่พักไปแซ่บๆมันนี่ เดี๋ยวสิเอาเลือดบ,บัดใส่ทานใหญ่เติบพี่น้องเอ้ทานใหญ่เติบแซ่บโลบพี่น้อง Ủa lại tớp nó. Yaa yeah, chị lượn này, tạo lượn này. Mmmm, kiếm luôn. này. Mmmm, lượn lượn này. này. Phải phải lẽ, này. này. क्या रह ขังล้วขัามได้พี่น้องนี่ถาดใหสกินบดจะบ่น,นี่นี่วันนี้ขเขอเชาอรมามลาดเอาจีนี่เขาเชาอมาหลาดเอาเอาเินมาาดนี่ฮช่วยนี้พี่น้อง

สุดนี่เห็ดทาดในสุดนี่เห็ดทาดใทไนนี่นี่นี่พี่น้องกล้าบเลยพี่น้องเอ้ ก้ามแล้วก้ามแล้วเป็นบุญแล้วเห็นบ่ก้ามแล้วเรียบร้อยบาทนี้มา่ยมาได้พี่น้องเด้อนี่กำลังปิ้งปิ้งน้ำอู้หืบอีย่างดีนี่ <c oughs> กำลังสิปิ้งนี่พี่น้องเอ้ยสร้างจาเผาเด้อใอยสิไปเห็ดเจลซ,ซีฟูด้ดมากินกับจะบ่เออเผา,าดีดีดเดี๋ยวะจะเผาแลนะ้วเออ จะขอไปเฮ็ดแจวก่อนว้ยบักษามากินสินนะไม่ยังงเลยมันดินเกมอยู่ด้วยไม่ั้งเลมากินนันหสินเร็ว

Hết thịt rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền nó

Ừ. Hoa hoa không hoa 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 ô, bị rồi, hả? Thảo. Thảo 就要烤，我讲、啊、烤料就关。要料不是原底，帅棒。你本来就你这就是烤，你多吗？你烤的，咋？你烤的，你烤的。 นั่นกนคือหนึ่งแซ่บกินแล้วไปนั่งเผาพิงเป็ด ตัวข้าบี้ตัวเป็ดข้าบี้ผมทำน้ำนี่เนาะตัวบี้ทาเป็ดมาจัดเนาะ

Ini benar dua. Ini dua nih, oh, ha. Thôi mà hả? Cái ừ. nhỏ nào? ha, Chà Cái nhỏ đây Chà thầm nhẹ đi thôi. Nào, oh. à, thôi. Uh. Cái khoai nè, lên dên. อู้ขับหนาละลาัวโอ้เสดเลยหรอมาตัว xẹp rồi sẽ bắt ping con bát này, pet pet con, ô sốt giọt, ăn, bàn nào ho, nhìn sốc bẩn địa bị sạn, à kìm phịch kể người